ถอย
จับ ยกสอง เออ ตุ่ม ไปเลยจ้า อู้จะตาย มาถึกทุบไปมาดีมวย หูมวยครับ หูมวย สีนี้ไปใส่ อู้ยพลิกวะ จับสวย ไปลุยต่อ ทุบเข้ากำแพงไปดิ สวัสดีครับ อยู่กับผม 14K นะครับ วันนี้จะมาสอนเล่น ลัมเบอร์โรมมิ่งครับ อัพหนึ่งน้ำนะครับ ตั้งค่าเป็นที่ใกล้สุดนะ
Yes, I am the Big Green Giant.
ผมแบกเองอะ ตึงตึงตึง
โจมตี
ยึกมันแว่นเนี่ย เอ้า ทุบมาให้บัดอันตีไป ได้อยู่ดอก นี่ครับ บ่ต้องลาดปลานะ กามันว่ากาว่าที่มันสิตาย เราก็ยืนเบิ่งเอา
An ally has been defeated.
มังกรไหมครับ
Yes, I am the big
เอ้า บ่โดน
รวมตัว รวมตัว
บ่ไหวดอกเทลยิงคนเดียว
ถอย
บ่น่าตายดอกนะ รับอยู่ห่างๆครับ
สกิล ultimate พร้อมแล้ว
ยังงห่วง
ถอย
จับ ยกสอง
An enemy has been defeated.
เอ้ย ตามไปหิ้วกันนะ เหมือนจะมีประเด็นกัน หิ้วบ่ทันแหม
An ally has been defeated.
อืม ตายยากแท้
Defeated.
ลิงแบกจัง คิวไปละสอง
This is an active rock slide area.
โจมตี Dark Slayer
อ่า กดผิดต้องเอามาก่อนดิ
They're fast.
ยกเลยแล้วเนี่ย กิ่งไปแล้ว ทุบติดผนัง พี่กับว่ารอดนะ เป็นเพนนะ มันทันอยู่แล้ว อ่า ไถสวนกัน โอ้ โคตรเท่ เอ้ยใจเย็นใจเย็น
Shut down.
อ่าจะรับยังไงเนี่ยไปเหลือเกิน
Someone throw me a rolling rock.
ไปแล้วจ้าบ่อยู่คือกัน
An ally has been defeated.
น่าจะได้ป้อมล่างนะสี่นาทีแล้วโยกล่อเลยแหละกันบ่ได้เดินเลยโอ
An enemy has been defeated.
อือหือแม่นอีกโต
Been defeated. An ally has been defeated.
เดี๋ยวเดี๋ยวขอละกันหิวเนี่ย
Grind you into dust.
เออเดี๋ยวถูกมาเคลียร์ให้เคลียร์ง่ายๆนะ
An ally has been defeated.
ปิ้งนะ
Yes, I am.
An ally
ตายไปดี
You have defeated an enemy.
เออ จับดิเพื่อนเอ้าบ่จับมาน่าจะตายหรือเปล่าเบาจริงอเลเตอร์เรียบร้อยเจอเพื่อนไปดีอย่างเที่ยวก่อนละกันยิงเพื่อนยิงยกสองบ่ถึงนี่ตัวหนึ่งงั้นอันตีลำเบิดจะแรงนะผมว่าแพทเนี่ยโอ้บ่ไหวดอกเขาเยอะเกินถอยเลยเพื่อนอันตีก็บ่มีนะเนี่ยรออยู่ครับสามวิปิวไปดีหิวให้แล้วเอ้ายืนหมอบเฉยปิวไปดีเฮ้ยเจ็บหนักนะลิงตัวเนี้ยโอ้โหมันกลับมาสวนนะแต่ว่าเป็นหยังเที่ยวได้ไง เรียบร้อยเที่ยว ลิงถึกจับ อืม สวย มันล็อกผมแหม ผมเฮ็ดหยังบ่ได้เลย เมื่อกี้เนี่ย เอากลางก่อนนะ ไฟนี่ อืม เห็นแล้วหานว่าง ยก ตุ่ม อืม อเลเตอร์เริ่มแรงแล้ว เพิ่มเกาะอีกครับ สิ่งที่สาม เอาฟาร์มเมียอยากตาย โยกไปดี บ่โดนได้ไง ทุบเข้ากำแพง เบิดดง เป็นล่างต่อ เล่นง่ายครับ ลัมเบอร์แบบเกมนำแม่งง่ายนะ ทุบแบบปิวคักกะเลย จับ สวย อื้อ อื้อ บ่สวยแล้ว อืม ทายยากจริงมวยตัวนี้ อืม เมียสู้ชีวิต ข้างอีกแล้ว เป็นหยังวะ อ๋อ ปิงสมพ่อ ไปมันเลยทีมเอา โอ้โห อืม แอบอยู่ห่างๆ ต้องกลับแล้วผมว่า ทรงบ่ดีแล้ว เอามังกรแล้วนะ ตุ่ม ไปเลยจ้า อู้จะตาย มาถึกทุบไป มาดิ มวย หูมวยครับ หูมวย สีนี้ไปใส่ อุ้ย พลิกวะ จับสวย ไป ลุยต่อ ทุบเข้ากำแพงไปดิ เบิดดงเลยอะ สามทางบ่พี่ จัด บ่ทันแล้ว จบแล้วเนี่ย ประมาณนี้นะครับ ลัมเบอร์โรมมิ่ง สกิลหนึ่งมันแบบโคตรมีประโยชน์เลยนะ กันล่วงได้ดีอะ เมื่อกี้นี่แรดกำลังสิเข้ามานะ แบบเล็งเลยแหละ ปลิวไปเลยกระเด็นเลย ขาสองตายสอง แอดซิสเศร้าหาครับ ยังไงเล่นตัวใดก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ เจอกันครับ เจอกัน